ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งนะครับที่จะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของนัก 4T วันนี้ 4T มันดีอย่างไรมันใช้อย่างไรและมันมีคุณสมบัติแบบไหนเราก็ได้รับทราบไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วแต่วันนี้ผมอยากจะมาเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของ สนนราคาว่ามันคุ้มทุนขนาดไหนนะครับคือจริงๆแล้วนะครับ product ของที่บริษัทนะครับมันมีอยู่ด้วยกัน 5 หมวดหมู่นะครับมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับควบคุมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารเสริมนะครับเครื่องสำอางบำรุงผิวพรรณและก็ของใช้ในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าของใช้เทคโนโลยีนะครับและสุดท้ายที่เราพูดคุยที่เราเจาะลึกกันเป็นประจำก็คือในเรื่องราวของทางการเกษตรกรรมนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะได้ ให้ทุกท่านได้มาเปรียบเทียบนะครับในเรื่องราวของราคานั่นเอง นะครับอันนี้คือเขาบอกว่านวัตกรรมใหม่เพื่อการเกษตรนะครับอันนี้คือ 4T 4T มันเน้นในส่วนของเขาเรียกว่าเพิ่มกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองและการแลกเปลี่ยนประจุอิออนนะครับของธาตุอาหารพืชนี่คือหลักของ 4T วันนี้เราจะได้มาทราบกันถึงเรื่องราวบางส่วนนะครับแต่จะเน้นในเรื่องราวเกี่ยวกับการลดต้นทุนนั่นเองนะครับและตัวที่2ที่เราในภาคเกษตรก็มีอะมิโนจุลินทรีย์ธรรมชาติเข้มข้นเพื่อการลดใช้สารเคมีตัวนี้เลยเพื่อลดให้ทุกท่านได้ลดสารเคมีเป็น 100% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็โฟซอยเพื่อการปรับปรุงดินลดการสูญเสียของปุ๋ยนะครับอันนี้ช่วยพืชใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประโยชน์สูงสุดเลยคือนำ ปุ๋ยที่ตกค้างนะครับกลับมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับเราทราบดีอยู่ว่าผลผลิตลดลงนะครับเกือบทุกๆแปลงนะครับของพี่น้องเกษตรกรเราไม่มีเพิ่มขึ้นนะครับเนื้อที่เท่าเดิมนะครับแต่ผลผลิตลดลงแถมนะครับแถมอะไรครับแถมปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้นจริงไหมครับเคยใช้ปุ๋ยอยู่1กระสอบต่อ1ไร่ กลายเป็น2กระสอบ3กระสอบไปเลยทีเดียวเพราะเรียกว่าสมัยก่อนนะมันสบายๆเลยไม่ใช้ปุ๋ยก็ยังได้ผลผลิตแต่ณปัจจุบันนี้มันต้องเพิ่มทีนี้เราคิดไปเองว่าตรงเนี้ยถ้าเราเพิ่มปุ๋ยลงไป มันจะทำให้ผลผลิตเราดีขึ้นอันนี้เหมือนกับเราหลอกตัวเองจริงไม่จริงครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าปัจจัยการผลิตมันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากปุ๋ยนะครับทุกวันนี้และก็สารเคมีต่างๆนะครับรวมกระทั่งถึงค่าแรงโดยธรรมชาตินะครับอันนี้เลยถ้าถามว่าวันนี้ปุ๋ยแพงไม่ใช่ปัญหาเดียวนะครับแต่นักวิจัยของสวิตนะครับและก็สหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์พบว่าประเทศไทยใช้ปุ๋ยมากเกินไปแต่ได้ผลผลิตไม่คุ้มค่ากับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้คือการวิจัยของหน่วยงานต่างประเทศเลยทีเดียวชี้ชัดลงมาว่าประเทศไทยใช้ปุ๋ยเปลืองโดยใช่เหตุนะครับอันนี้คือสถิติอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้เราได้รับรู้นะครับเมื่อพ.ศ. 2504 ถึงพ.ศ.
2561 นะครับคือ 61 นั่นเองผลผลิตต่อเนื่องพื้นที่ของไทยต่ำสุดในอาเซียนเห็นไหมครับว่าเส้นกราฟเหลืองๆที่ท่านเห็นอยู่นะครับเหลืองๆนั่นเลยก็คือเส้นกราฟเป็นของในส่วนของประเทศไทยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วแต่หลังจากนั้นนะครับหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นกัมพูชามาเลเซียฟิลิปปินส์ลาวอินโดนีเซียในอาเซียนเนี่ยเขาก้าวผ่านเลยประเทศไทยไปหมดแล้วนั่นแสดงว่าเรายังย่ำอยู่กับที่นะครับเรายังย่ำอยู่กับที่นั่นเองเพราะนั้นวันนี้ผลผลิตต่ำสุดในอาเซียนเห็นไหมครับทั้งที่ของเรามันเป็นก็เรียกว่าเป็นในส่วนของ เกษตรกรรมเลยทีเดียวแต่ทำไมถึงยังย่ำอยู่กับที่นะครับซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขาแต่เราและแน่นอนที่สุดครับเขาถึงมีข้อซักถามว่าทำไมนะครับอาชีพเกษตรกรถึงทำแล้วไม่รวยเห็นไหมครับพี่น้องเป็นอาชีพเดียวนะครับที่ขาดทุนแล้วยังทำจริงไม่จริง นะครับเพราะความหมายก็คือไม่รู้จะไปทำอะไรผมมีคำถาม สม่ำเสมอกับพี่น้องชาวเกษตรกรเมื่อออกไปบรรยายภาคสนามแล้วถึงถามว่าเอาวันนี้ทำแล้วไม่รวยทำแล้วขาดทุนคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณป้ายังทำอยู่ทำไมนะครับเห็นไหมครับเขาก็บอกว่าเป็นอาชีพของบรรพบุรุษเห็นไหมครับทำอย่างน้อยๆก็ได้ข้าวกินนี่คือหัวอกของพี่น้องเกษตรกรเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้ว มันมีปัจจัยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับที่ เราไม่สามารถควบคุมได้ก็เรียกว่าปัจจัยภายนอกนะครับไม่ว่าปัญหาน้ำมันแพงนะครับปัจจุบันนี้ผลผลิตตกต่ำข้าวถูกปัญหาโรคพืชและศัตรูพืชที่เห็นนะครับน้ำแล้งและการชลประทานไม่สมดุลนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของเขาเรียกว่าปัญหามันเป็นปัญหาภายนอกและที่น่ากลัวที่สุดนะครับคือปัญหาอะไรรู้ไหมครับปัญหาเรื่องราวของสุขภาพนั่นเองนะครับเพราะได้พิสูจน์แล้วว่าพี่น้องชาวเกษตรกรเราไม่ว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับเป็นมะเร็งมากที่สุดเห็นไหมครับนี่คือความเจ็บปวดของพี่น้องเรานะครับเพราะเราอยู่กับสารเคมีตลอดนะครับอยู่กับสารเคมีตลอดนะครับนี่คือรากเหง้านะครับของปัญหาชาวนาและเกษตรกรรมไทยนั่นเอง นะครับทีนี้เรามาดูว่าชาวนาเขามีความเจ็บปวดขนาดไหนกับตรงนี้ยังเช่าที่กันอยู่หรือไม่ณปัจจุบันนี้ขาดความมั่นคงในที่ดินอันนี้เลยนะครับเพราะหลายๆคนที่ไปสอบถามแล้วนะครับว่าเขาว่าเถอะครับหลายๆเจ้านะครับน้อยมากนะครับในประชากรของประเทศไทยที่ยังกุมโฉนดอยู่ที่บ้านเห็นไหมครับนี่คือความเจ็บปวดบางคนต้องเช่าที่นะครับเช่าที่ของใครครับเช่าที่ของตัวเองนะครับเมื่อเจียดที่ขายขาดทุนทุกปีขาดทุนทุกปีที่ไปอยู่ที่ไหนที่ไปอยู่กับร้านขายเคมีเกษตรนั่นเองเพราะนั้นวันนี้เรากลับมาเช่าที่ของตัวเองนะครับนี่คือความเจ็บปวดอีกข้อหนึ่งแล้วก็การชลประทานของเราตกต่ำมากการชลประทานต่ำหมายความว่ามันไม่ได้พัฒนาอย่างจริงจังไม่ควบคุมพื้นที่ของเรานะครับ 138 ล้านไร่มันไปไม่ถึงนะครับมีส่วนน้อยที่อยู่ใกล้เขื่อนใกล้เขาเรียกว่าแหล่งน้ำนะครับชลประทานของประเทศนี้เลยทีเดียวนะครับและหนี้สินสะสมล้นพ้นตัวอันนี้ว่ากันไม่ได้นะครับแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าก็เป็นแบบนี้ตลอดนโยบายรัฐมุ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าความหมายก็คือว่ารัฐบาลเหมือนกับลอยตัวนะครับน้ำท่วมไร่ละ 1,000 บาทรับกันไปนะครับเอาเงินทุ่มทุกอย่างเอาเงินทุ่มทุกอย่างโควิดช่วงแรกเป็นไงบ้างครับเห็นไหมคนที่เป็นโควิดช่วงแรกรัฐบาลรับผิดชอบหมดนะครับให้อยู่ให้ยาให้ที่ให้โรงแรมให้ที่พักให้เขาเรียกว่าอย่างดีเลยเอาไปดูแลอย่างดีเลยและมีเงินให้อีกนะครับคือเงินในส่วนของการเขาเรียกว่า ช่วยประคับประคองในช่วงต้นๆเห็นไหมครับ มีการลดนู่นลดนี่ให้นี่คือรัฐบาลในช่วงแรกแต่ช่วงหลังเป็นไงครับลอยตัวไหมปัจจุบันนี้ตัวใครตัวมันครับเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาเขาก็พูดได้คำเดียวว่าไปโน่นเลย30 บาทรักษาทุกโรคเป็นไงครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะครับอันนี้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลตัวเองนะครับอันนี้รัฐบาลไม่เกี่ยวแล้วนะกลับไปใช้เขาเรียกว่า30 บาทรักษาทุกโรคเลยทีเดียวนะครับอันนี้แล้วก็ปัญหาคุณภาพดินในบางพื้นที่เห็นไหมครับในพื้นที่138 ล้านไร่ของประเทศไทยซึ่งแบ่งสัดส่วนออกเป็นไม่ว่าจะเป็นนาข้าว 70% แล้วก็ยางพาราโน่นนี่นั่นแล้วก็นะเบ็ดเสร็จแล้วก็นะครับ ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดคือปัญหาคุณภาพเขาเรียกว่าของดินนั่นเองนะครับ 70% นะครับที่เสื่อมโทรมไปกับพื้นที่ทั้งหมด ในส่วน 138 ล้านไร่นะครับอันนี้เลยในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเค็มดินแข็งดินเป็นสนิมดินเปรี้ยวดินกร่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยคือ 70% ของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่เป็นแบบนี้และเราจะรู้ไหมว่าบ้านเราอยู่ตกอยู่ในส่วนไหนของพื้นที่บ้างนะครับอันนี้และก็สุดท้ายคือผลผลิตสินค้าราคาต่ำต้นทุนสูงอันนี้คือความเจ็บปวดซึ่งเราไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าได้นะครับ